ประเภทบัญชีเงินฝาก EP3 บัญชีเงินฝากประจำ Fixed Deposit Account บัญชีเงินฝากประจำคืออะไรคะเพื่อนๆคำว่าประจำก็คือ เราทำอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะ เป็นประจำ มีระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างแน่นอน เช่นฝากประจำ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 24 เดือน จุดเด่นของบัญชีฝากประจำก็คือเขาจะมีดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีฝากออมทรัพย์ โดยธนาคารนะคะ สามารถนำเงินส่วนนี้นะคะ หมายถึงว่าเงินฝากของลูกค้านะคะ ไปใช้ประโยชน์หรือลงทุนได้ตามระยะเวลาที่รับฝาก โดยที่ทางธนาคารเขาไม่ต้องสำรองเงินเอาไว้เหมือนบัญชีประเภทเงินฝากออมทรัพย์ เอ๊ะ ทำไมล่ะ เพราะว่าผู้ฝากเขาจะได้ดอกเบี้ยนะคะ ตามที่เงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะคะ และ ลูกค้าหรือว่าตัวเราเองที่ฝากเงินจะต้องไม่ถอนก่อนระยะเวลาที่กำหนด นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้เงินฝากประจำได้ในระยะเวลาหนึ่ง ก็เราฝากไว้นี่นา แต่ถ้าฝากออมทรัพย์ก็คือเราจะสามารถถอนได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ห้ามเราว่าเฮ้ยอย่าถอนนะในช่วงนี้ แต่ว่าออมทรัพย์แบบประจำก็คือตอนที่เราฝากเขาก็จะบอกว่าไม่ให้ถอนนะอะไรเงี้ยค่ะ เงินฝากแบบประจำเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับพวกเราทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราอยากจะเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆ เราอยากจะรวย เราอยากมีความมั่นคง <laughs> แต่นิดเดียวนะคะ ก็คือเราจะต้องมั่นใจว่าเอ้ย เงินจำนวนเนี้ย เราจะไม่ใช้มันสักพักหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเงินเย็นนั่นเองค่ะ เงินฝากแบบประจำเหมาะกับใครอีกบ้าง เหมาะกับคนที่ต้องการออมเงินในระยะยาวนะคะ และต้องการอัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนที่สูงกว่าบัญชีแบบออมทรัพย์นะคะ เงื่อนไขต่างๆเป็นไปตามธนาคารกำหนดนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนนะ ประเด็นที่ควรรู้เกี่ยวกับบัญชีแบบฝากประจำ 1. หากเราถอนเงินก่อนกำหนดเราจะได้ดอกเบี้ยในเรทที่น้อยกว่าที่ธนาคารกำหนด อันนี้ต้องระวังนะ ประเด็นที่ควรรู้เกี่ยวกับบัญชีฝากประจำข้อ 2 การนับกำหนดระยะเวลาการฝากประจำ เอ๊ะ เขานับกันยังไงอะ โดยทั่วไปแล้วเขาบอกว่าก็จะนับ ตรงกับวันที่เดียวกัน แต่ว่าเป็นเดือนถัดๆไป ยังไงอะ สมมุติว่าเราฝากเงินวันที่ 1 ใช่ไหมคะ วันที่ 1 มกรา เขาบอกว่าเป็นการฝากประจำ 3 เดือน ก็คือมีระยะเวลาการฝากสม่ำเสมอ 3 เดือน วันเริ่มต้นก็คือวันที่ 1 มกราใช่ไหมคะ จะครบกำหนดอีกทีคือวันที่ 5 เมษา โอเคนะคะ ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับบัญชีเงินฝากประจำข้อที่ 3 ข้อนี้ เกิดจากประสบการณ์ตรงของนันเลย ตอนแรกนั้นก็ งงๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ทำตามที่เขาแนะนำอ่ะ พอวันนี้มาศึกษาข้อมูลอ่ะ ก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าเนี่ย บางธนาคารนะคะ เขาก็จะแนะนำให้เราอ่ะ เปิดบัญชีแบบออมทรัพย์ เราก็สงสัย แต่ว่าก็ <laughs> คือเป็นคนง่ายๆน่ะ ยังไงก็ได้ เขาบอกให้เปิดก็เปิด อะไรเงี้ยค่ะ แต่ความจริงก็คือ การที่เขาให้เราฝากประจำใช่ไหม เปิดบัญชีฝากประจำ 1 แล้วก็ออมทรัพย์ 1 เขาบอกว่าเนี่ย ก็จะได้เอาไว้โอนดอกเบี้ย ฝากประจำอะ ไปที่ธนาคาร บัญชีออมทรัพย์นะคะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ตัดสินใจได้หรือยังคะว่า เราจะเปิดบัญชีแบบออมทรัพย์ หรือว่าแบบฝากประจำดีนะ ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมศึกษาข้อมูลนะคะ ก่อนการเปิดบัญชีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ออมทรัพย์หรือฝากประจำนะคะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ